สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นงเยามีโอกาสได้เดินทางไปกรุงเทพนะคะ ซึ่งการเดินทางของนงเยาในครั้งนี้จะไปที่สนามบินดอนเมืองค่ะ นงเยาจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าการเดินทางจากบขสสุพรรณบุรีไปสนามบินดอนเมืองนะคะ เป็นเรื่องง่ายดายมากเลย ซึ่งที่บขสสุพรรณบุรีเรานี้มีรถ mini bus นะคะ ที่สามารถเดินเดินทางไปถึงสนามบินสนามบินสนามบินดอนเมืองได้อย่างง่ายดาย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เริ่มต้นเข้าไปในอาคารผู้โดยสารกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกัน ซึ่งรถ mini bus ที่กล่าวถึงนี้นะคะ เป็น mini bus สาย เก้าห้าหนึ่ง ค่ะ กรุงเทพวิเศษชัยชาญ สุพรรณบุรี แต่ถ้าเริ่มจากสุพรรณบุรีก็จะเป็นสุพรรณบุรีวิเศษชัยชาญ กรุงเทพหมอชิดนะคะ วันนี้พนักงานขับรถของเราใจเย็นมากๆเลยค่ะ ตอนยอนนะตะตอนยอนหกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยค่อยๆไปกันนะคะ ตอนยอนตะตอนยอน เมื่อมาถึงอำเภอวิเศษชัยชาญก็จะมาจอดรอผู้โดยสารอีกสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ผู้โดยสารที่อยู่บนรถก็สามารถลงไปซื้อขนมขบเคี้ยวหรือน้ำดื่มได้ เพราะว่าจอดที่หน้าเซเว่นเลยค่ะ ในระหว่างที่รถจอดรอนั้นนะคะ นงเยาก็แวะลงไปซื้อน้ำที่เซเว่นมาสักหนึ่งขวดน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตาจุดๆๆๆโฆษณาให้เขาซะอย่างนั้น ไปค่ะ เดินทางกันต่อ ระหว่างที่เราเดินทางนี้นะคะ นงเยาก็จะพูดถึงเส้นทางการเดินรถ mini bus สาย เก้าห้าหนึ่ง กรุงเทพวิเศษชัยชาญ สุพรรณบุรี ซึ่งถ้าเริ่มต้นจากบขสสุพรรณบุรีนะคะ ก็จะผ่านศูนย์ราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ผ่านโพพยา ราชตาล ท่าชุมนุม ม่วงพัน วิเศษชัยชาญ ผ่านวัดม่วง ผ่านบขสอ่างทอง ปัทมโรจน์ผ่านบางปะหัน วังน้อย หัวหาด บ่อโพง แล้วก็เข้าไปสู่รังสิตนะคะ แล้วก็ไปที่ สนามบินดอนเมือง แล้วก็ไปถึงสถานีขนส่งรถโดยสารขนาดเล็กค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณหมอชิดนะคะ ในวันที่นงเยาว์เดินทางมาถึงเนี่ยนะคะ รถติดมาก รถติดแบบเลยอ่างทองมานิดเดียวอะค่ะ จะเข้าแบบ จะเข้าไปทางบางปะหันนะคะ รถติดมาก มาทราบภายหลังนะคะ คือเกิดอุบัติเหตุค่ะทุกคน เกิดอุบัติเหตุแบบว่า เออ นงเยาว์ไม่สามารถที่จะแบบว่าเอารูปหรือว่าวิดีโอที่ ที่เกิดอุบัติเหตุนั้นมาลงใน YouTube ได้นะคะ เพราะว่ามันจะผิด ผิดกฎชุมชน ซึ่งที่นงเยาว์เห็นนะก็คือแบบรถหลายคันเลยอะค่ะ ประมาณแบบ ที่เท่าที่นงเยาว์เห็นนะคะ สักประมาณเจ็ดคันได้ เจ็ดแปด คันเนี่ยแหละค่ะ ชนกันแบบ ชนกันแบบ โอ้ ชนแบบตุ้ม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  คือข้างหน้านี่แบบ คือชนไปข้างหน้านะคะ ชน ชนแบบว่ารถ รถคันหลังชน ชนคันข้างหน้าค่ะ ยุบกันแบบ อืม ไม่อยากจะเซด แต่ก็แซด นงเยาว์เข้าใจความรู้สึกนะคะ ของคนที่เขาประสบอุบัติเหตุแบบเนี้ย คืออุบัติเหตุนะทุกคน ไม่มีใครอยากให้เกิดใช่ไหมคะ คือเห็นแล้วก็แบบ โอ้ เข้าใจความรู้สึกของ ของคนที่เขาประสบอุบัติเหตุครั้งนี้เลยค่ะ ยังไงก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะทุกคน ในที่สุดนะคะ นงเยาว์ก็เดินทางมาถึงสนามบินดอนเมืองแล้วค่ะ แล้วมาถึงปรากฏว่า แปะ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  ฝนตกค่ะทุกคน เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนตกค่ะ แต่ก็คิดในทางที่ดีนะคะ ดับร้อน ดับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยินดีกับคนกรุงเทพด้วยค่ะ ที่มีฝนมาดับฝุ่น เดี๋ยวน้องเยาจะพูดถึงการเดินทางกลับจากกรุงเทพไปสุพรรณนะคะ ก็จะไปขึ้นรถที่สถานีรถโดยสารขนาดเล็กจตุจักรค่ะ อาคาร บี นะคะ ชานชาลาที่ แปดสิบห้า ค่ะ ค่าโดยสารนั้นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะทุกคน นงเยาขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของนงเยานะคะ ถ้ามีสาระดีๆหรืออะไรดีๆที่นงเยาสามารถนำมาเสนอให้กับทุกคนได้ นงเยาก็จะนำมาเสนอค่ะ ขอบคุณ